สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการ เล่นเมดเล่นะครับในโปรแกรมคาราโอเกะ ซึ่งได้รับการแนะนำจาก FC หลายท่านนะครับที่ขอมาว่า แนะนำวิธีเล่นเมดเล่คาราโอเกะให้แน่นะครับเดี๋ยวผมจะ แนะนำวิธีเล่นนะครับในคลิปนี้ โดยที่ โปรแกรมคาราโอเกะที่ผมใส่ก็คือ คาราโอเกะ eXtreme Karaoke นะครับเวอร์ชัน Hard Rock นะครับ แล้วก็เป็น เวอร์ชัน แป๊บหนึ่งนะครับ เวอร์ชันที่ ผมโหลดมาล่าสุดนะครับเป็น eXtreme เวอร์ชัน 3.0.0.214 นะครับเป็นเวอร์ชัน ล่าสุดณปัจจุบัน เพิ่นก็พยายามพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับโปรแกรม eXtreme Karaoke Hard Rock นะครับอยากจะแนะนำให้พี่น้อง ชาวเครื่องเสียงนะครับได้ซื้อหามาไว้ใช้งานนะครับ ซึ่งเขาจะ สามารถเล่นคาราโอเกะได้ หลายรูปแบบนะครับอย่างเช่นเล่นเมดเล่นะครับได้แบบลื่นๆนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเบิ่ง การเล่นเมดเล่ ในคาราโอเกะ eXtreme เวอร์ชัน Hard Rock นะครับ อันดับแรกนะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาครับ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ การที่จะเล่นเมดเล่ได้นะครับท่านต้อง รู้จักเพลงที่ท่านจะเล่นนะครับว่า ช่วงขึ้นนะครับเป็นยังไงช่วงลงเป็นยังไงถ้าเป็นเพลง หมอลำนะครับมันจะมีเกินนะครับท่านก็สิบ่ควร เฮ็ดเมดเล่ช่วงขึ้นต้นนะครับ สำหรับงานเพลงนะครับที่ผมจะหยิบมา รีวิวหรือว่าแนะนำในการเมดเล่นะครับอยู่ 2-3 เพลง ที่เป็นเพลงจังหวะค่อนข้างเยินค่อนข้างซ่าแต่ว่าเฮ็ดให้มาเป็นเพลงที่สนุกสนานขึ้นมาได้นะครับ การเมดเล่นะครับเราต้อง รู้จัก เพลง สักนิดนึงนะครับซึ่งงานเพลงที่ผม จะหยิบมาเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่น งานเพลงนี้นะครับ ท่านก็สิว่านะครับความเร็วของเขานะครับอยู่ที่107นะครับ tempo อยู่ที่107ซึ่งก็ ค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวฟังเบิ่งนะครับ อันนี้คือ ความเร็ว Original นะครับหรือความเร็วปกติของเพิ่นนะครับเพลงนี้ ซึ่งผมจะ up นะครับ up ขึ้น ประมาณ 20 เลยนะครับ 20 เลเวลนะครับในการ up speed สำหรับงานเพลงนี้นะครับ แล้วนะครับฟังก์ชันที่เฮ็ดให้ เมดเล่ก็หมายถึงว่าเวลาจบเพลงนะครับ เวลาจบเพลงเขาจะบ่เงียบ แล้วก็บ่จบไปซื่อๆนะครับ เขาจะเล่นกลองนะครับก็จะตีกลองตึกโป๊ะตึกตึกโป๊ะไปนะครับ แล้วก็จังโซโล่กลองตึ้งตึ้งต่อเพลงใหม่นะครับ ซึ่งมันก็จะเฮ็ดให้การเล่นนะครับ เหมือนเฮาเล่น สดนะครับ หรือเฮาเล่นแบบเมดเล่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งบ่มี ช่วงวรรคช่วงตอนของเพลงนะครับบ่ขาดตอนนะครับเฮ็ดให้อารมณ์ ของคนฟังนะครับ ได้ ม่วน แบบไหลไปเลยนะครับ วิธีนะครับ โดยที่โปรแกรมคาราโอเกะเวอร์ชัน Hard Rock นะครับ ที่จะสามารถเฮ็ดได้นะครับ ในแบบฉบับของผมนะครับ ผมจะ กดปุ่มนี้นะครับนี่ Control นะครับ กดปุ่ม Control ให้เบิ่งจาก นิ้วที่ผมชี้นี่นะครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ กดปุ่ม Control ค้างไว้ แล้วก็ กดปุ่มบอใบไม้นะครับ หรือปุ่มไอ้ วงเล็บนะครับอยู่ตรงนี้อยู่ตรงบอใบไม้ทอฐานนะครับ กด Control ค้างไว้แล้วก็จิ้มที่ บอใบไม้ทอฐานนะครับ แล้วเขาจะขึ้นคำสั่งขึ้นมาให้เรา ปรับแต่งค่านะครับ ซึ่งการปรับแต่งค่าเดี๋ยวจังมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็วิธียกเลิกนะครับก็กดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ แล้วก็ กดลอลิงนะครับ จิ้มที่ลอลิงนะครับ เขาจะเป็นคำสั่งยกเลิกการเมดเล่เพลงนะครับ การ เริ่มต้นเมดเล่เพลงกด Control แล้วก็บอยไม้ทอฐานนะครับ จิ้มเทนึงนะครับ ถ้าจะยกเลิกก็คือ Control แล้วก็ลอลิงนะครับ ถ้าท่านตามบ่ทันอย่างใดนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบาย ให้ท่านเข้าใจอีกที่หนึ่งนะครับ หรือทักแชท Facebook ผมมาก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเริ่ม เรียนกันนะครับ จะมีอยู่ 3 เพลง ถ้าเพลงติดลิขสิทธิ์จังใดนะครับ บางช่วงบางตอนผมอาจจะต้องตัดถิ่มไปนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เพลงแรกนะครับก็คือเพลงนี้นะครับ ที่จะเอามานะครับเพลงนี้ original คือ107นะครับ ผมจะ up speed การ up speed ของเพลงนะครับ การ up speed ของเพลง ให้ท่านกดปุ่มนี้ครับ PG up นะครับ PG up นี่คือ up speed เร็วขึ้นนะครับ ถ้าอยากลด speed ลงนะครับ ก็คือ PG down นะครับนี่ครับ PGDN นะครับ ก็ย่อมาจาก PG down นะครับ หรือ PG up นะครับก็ขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงตามนี้นะครับ บ่รู้ว่าท่านจะเห็นชัดเจนบ่นะครับในคลิป สำหรับฟังก์ชันนะครับ หรือปุ่มที่จะใช้งานเกี่ยวกับการเล่นเมดเล่ก็มีเท่านี้นะครับ คืออันดับแรกนะครับ ท่านค้นเพลงขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ท่านเพิ่ม speed เพลงนะครับ อย่างเช่นเพลงนี้ ผมจะ up ขึ้นนะครับบวก tempo หนึ่งแล้วนะครับ ผมจะบวกไป 20 นะครับ บวกไป 20 ความเร็วของเพลงก็สิอยู่ที่ 127 นะครับ 127 เดี๋ยวผมตั้งค่าตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาไปไวเกินนะครับ ผมจะเพิ่มเป็น 20 นะครับ เพลงนี้เพลงที่1นะครับ ที่จะเริ่มต้น การเริ่มต้นนะครับ ก็คือพิมพ์ชื่อเพลงนะครับ ค้นหาเพลงที่เฮาจะเล่นนะครับ ที่เฮาจะเล่นนะครับ ที่เฮาจะเล่นเนี่ยให้เจอนะครับ อย่างเช่นเพลงนี้นะครับ ค้นหาเพลงให้เจอนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ก็คือความเร็ว107 tempo นะครับเขาก็เพิ่มความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วไปปึ๊บนะครับ พอเพิ่มความเร็วแล้วนะครับ ได้ที่เขาต้องการแล้วนะครับ ก็ enter นะครับ เมื่อ enter แล้วเขาจะเล่นเพลงเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเมื่อเขาเล่นเพลงแรกนะครับเขาก็ต้องมากดปุ่ม Control แล้วก็บอกใหม่ๆนะครับ จิ้มปุ่มนี้นะครับ เพื่อให้คำสั่งเมดเล่เขาทำงานนะครับ แล้วค่อยเลือกเพลงต่อไปนะครับ แล้วค่อยเลือกเพลงต่อไปสำหรับเพลงต่อไปนะครับ ที่ผมจะเอามาเมดเล่นะครับ ก็คือเพลงนี้นะครับ ซึ่งจังหวะค่อนข้างเยินนะครับ ค่อนข้างเยินค่อนข้างซ่า ก็เลยหยิบมาเฮ็ดคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนะครับ ความเร็วปกติของเขาอยู่ที่ 80 นะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มนะครับ ความเร็วเป็น 20คือกันนะครับ มาลองเบิ่งกันครับ อันนี้มันเร็วเกินนะครับ เร็วเกินเท่ากับถอยลงไหมนะครับ อยู่ที่ประมาณบวก 15 นะครับ บวก 15 ลงมือก็สิประมาณนี้นะครับ เร็วหลายมันก็นักร้องนะครับ เวลาร้องเขาจะยำค่ำนะครับ แล้วเพลงสุดท้ายนะครับ เพลงสุดท้ายที่จะเอามานะครับ ก็คือเพลงนี้นะครับ เพลงนี้ความเร็ว150นะครับผมก็สิเพิ่มขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับสำหรับงานเพลงนี้เพิ่มขึ้นจาก10นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันครับว่า เวลาเฮาเมดเล่แล้วเป็นจังไดนะครับเริ่มต้นจากนะครับเอาเพลงแรกก่อนนะครับ เพลงแรกก็คือ เพลงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเลื่อนหาไฟล์เพลงที่ถูกต้องก่อนนะครับผมก็สิกด up speed เพลงนะครับ แล้วก็ enter นะครับ จังหวะเขาสิ เร็วขึ้นสนุกสนานขึ้นนะครับแล้วก็ใส่คำสั่ง เมดเล่เพลงนะครับโดยการกดปุ่ม Control นะครับเนี่ย Control ค้างไว้แล้วก็จิ้มที่บอยใหม่ครับเขาจะขึ้นตัวนี้มานะครับ ขึ้นเมดเล่อัตโนมัตินะครับ จังหวะนี่นะครับจังหวะผมใส่จังหวะ8 8ก็คือจังหวะโซนนะครับแล้วก็ Enter ไปครับ มาที่ auto นะครับให้ auto จังหวะนะครับแล้วความเร็วนะครับตรงนี้ ผมจะแก้เป็น0นะครับ แก้เป็น0สาเหตุที่แก้เป็น0นะครับก็คือ ให้ความเร็วของเขานะครับเป็นความเร็วที่เฮากำหนดไว้นั่นนะครับจะบ่ fix นะครับจะบ่ fix ความเร็ว มิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าท่านเลือกความเร็วตรงนี้ไปทุกเพลงจะเร็วเท่ากันเบิดนะครับ ตรงนี้ต้องเน้นนะครับต้องสำคัญมากเลยนะครับความเร็วนะครับให้ใช้0นะครับ0ก็คือ auto นะครับแล้วก็ enter นะครับแล้วก็ enter อีกครั้ง นะครับเขาจะขึ้นเมดเล่ on นะครับ เมื่อขึ้นเมดเล่ on แล้วเขาก็พิมพ์เพลงต่อไปได้เลยนะครับ ซึ่ง เขาต้องรู้จักนะครับว่างานเพลงเพลงนั้นนะครับเป็นจั่งใด เพลงนี้นะครับเพิ่มขึ้น15นะครับ15แล้วก็เพลงที่3นะครับ เพลงนี้ผมขึ้นแค่10นะครับ Enter ครับ แล้วก็รอนะครับรอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะจบเพลงนะครับเดี๋ยวผมจะ ขออนุญาตลัดนะครับ ขออนุญาตลัดเพลง หรือเขาจะเอาไปจนจบเลยก็ได้นะครับเมื่อเขากดลัดเพลงนะครับมันจะมีผล เฮ็ดให้ ดนตรีที่เล่นนะครับผิดเพี้ยนได้นะครับเดี๋ยวเราปล่อยให้ จนจบเพลงไปตามปกติของเขาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังนะมาเบิ่งกัน ในช่วงต่อเพลงนะครับว่าเขาจะต่อเพลงจังไดนะครับ ซึ่งมันจะมีจังหวะกลองนะครับตีตึกโป๊ะตึกตึกนะครับรอแต่เขาจะเนียนจำไดนะครับ นะครับนี่ท่านจะสังเกตเห็นว่าความเร็วที่ต่างกันนะครับ มันจะเฮ็ดให้ อารมณ์นะครับมันเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่งงานเพลง2งานเพลงนี้ ความเร็วค่อนข้างต่างกันหลายนะครับ ถ้าให้ดีนะครับเมดเล่แบบเนียนๆให้เลือกเพลงที่มีความเร็วใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวตอนจบเพลงนี้นะครับ ให้ท่านสังเกตเบิ่งนะครับ เพลง ถัดไปนี่มีความเร็วค่อนข้างเร็ว หลายกว่าเพลงแรกแล้วก็เพลงที่2นี่นะครับ สังเกตเบิ่งกันต่อเพลงของเขานะครับ ว่าจะเป็นจังได เดี๋ยวรอเบิ่งนะครับ ช่วงจบเพลงนะครับนี่คือเพลงสุดท้ายนะครับ ว่า เขาจะจบแบบใดนะครับ เมื่อเขาใส่คำสั่ง ยกเลิกการเล่นเมดเล่อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับก็จะจบแบบเพลงปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นเมดเล่นะครับ จะให้เนียนในนั้นท่านต้องเลือกเพลงที่มีความเร็วใกล้เคียงกันนะครับ เพื่อที่จะช่วงต่อเพลงนะครับ จะได้ มีความเร็วที่ใกล้เคียงและก็เนียนนะครับ ในการเล่นเมดเล่อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างมาให้เบิ่งนะครับ เพลงที่2นะครับอยู่ตรงกลาง จะบ่ค่อยเนียนนะครับ เนื่องจากว่ามีความเร็วที่ช้า กว่าเพลงแรกหลายและก็ ช้ากว่าเพลง เมื่อกี้นะครับ เพลงที่3ก็ค่อนข้างหลายนะครับ95กับ150 160นะครับก็ ต่างกันหลายนะครับ จะเฮ็ดให้บ่ค่อยเนียน แต่ว่าก็ถือว่าโปรแกรมเขาก็สามารถเฮ็ดให้ได้ ดีในระดับหนึ่งนะครับสำหรับการต่อเพลงที่มีความเร็ว ที่แตกต่างกันนะครับ สรุปนะครับการ เปิดฟังก์ชัน เล่นเมดเล่นะครับ อันดับแรกนะครับ ท่านต้องอัพนะครับอัพความเร็วของเพลงนะครับอัพความเร็วของเพลงให้อยู่ใน ระดับความเร็วที่เหมาะสมบ่เร็วจนเกินไปนะครับถ้าเร็วหลายนักร้องก็สิยำคำนะครับร้องบ่ทันนะครับ เอาที่จังหวะที่พอดี พอดีโยนพอดีเต้นนะครับ เอาที่เหมาะสมนะครับ มันจังดูดีแล้วก็ฟังลื่นหูนะครับ แล้วก็เมื่อท่านอัพเพลงแล้วนะครับ ท่านก็มาใส่คำสั่ง เปิด เล่นเมดเล่อัตโนมัตินะครับ โดยที่กดที่ปุ่ม control นะครับ กดปุ่ม control ค้างไว้ แล้วก็ไปจิ้มที่บอยไม้นะครับ เขาจะขึ้น เมดเล่นะครับหน้า คำสั่งเมดเล่อัตโนมัติตรงนี้ขึ้นมานะครับ ในช่องแรกนะครับจะเป็นจังหวะนะครับ จังหวะ8นี่คือจังหวะ อาจจะเป็นจังหวะโซนนะครับ ตัวนี้นะครับน่าจะเป็นจังหวะโซนซึ่ง จังหวะอื่นท่านก็ลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมเล่นเบิ่งนะครับใส่8นี่นะครับใส่จังหวะที่ 8 คือจังหวะน่าจะประมาณโซนนะครับ ได้เหมาะสมที่สุดนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับให้เป็น auto นะครับท่านก็ enter นะครับ enter มา auto แล้วก็ enter อีกจะมาหมองความเร็วนะครับ ความเร็วแนะนำให้ท่านใส่0นะครับ ศูนย์นะครับมีความหมายว่า auto นะครับ เขาจะใส่ความเร็วของเพลงนะครับ ที่เราเลือกไว้นะครับ เมื่อถ้าท่านเลือกตรงนี้เป็น 150 นะครับ ทุกเพลงนะครับ ความเร็วจะเร็ว 150 ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะเฮ็ดให้เพลงบางเพลงอย่างเช่นเพลงที่ 2 นะครับ ถ้า 150 นะครับ มันเป็นตลกเป็นการ์ตูนไปเลยนะครับ มันเร็วครับนะครับ ซึ่ง แนะนำให้ท่านใส่ศูนย์นะครับ ใส่เลขศูนย์แล้วก็ enter นะครับ แล้วก็จุดเริ่มของเพลงให้ auto นะครับ ใส่คำว่า auto นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับก็สิเปิดฟังก์ชัน เมดเล่ขึ้นมานะครับ medley on นะครับ เมื่อท่านอยากจะปิดฟังก์ชัน medley on นะครับกับ control แล้วก็ลอลิงจิ้มไปนะครับ จะขึ้น medley off นะครับก็คือปิดฟังก์ชันไปแล้วนะครับ ท่านบ่ควรที่จะเปิดไว้ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าเวลาตอนจบเพลงสี่นะครับ เวลาขึ้นเพลงนะครับ มันจะบ่เนียนนะครับ มันจะมีเสียงกลองขึ้นมาก่อนนะครับ เขาจะตีตึกโป๊ะตึกตึกก่อนนะครับ ผมว่า เพลงแรกนะครับ อย่างเช่นเพลงแรกหรือเพลงที่มีเกินนะครับบ่ควรที่จะเมดเล่ในช่วงหัว หรือช่วงท้ายของเพลงก่อนที่จะไปหาเพลง ล่ำที่มีเกินนะครับ มันจะ ตีกลองในช่วงล่ำช่วงเกินนะครับ มันจะบ่คือ เนาะนะครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ FC ที่คอมเมนต์ อยากให้ใช้คลิปตัวนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะมีประโยชน์บ่หน่อยก็หลายกับหลาย ๆ ท่านที่ใช้โปรแกรมคาราโอเกะ Extreme แบบ hard rock นะครับ หรือแบบ แคกนะครับก็อาจจะเฮ็ดได้คือกัน แต่ว่าการเล่นเนียนบ่เนียนอาจจะเทียบเท่าตัว hard rock บ่ค่อยได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันหลายๆครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่กับคลิปแนะนำดีๆ จากผมป๋าร๊อคฅนทำเพลงนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ฝากไว้สำหรับนี้แหละครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับค่ำคืนนี้ สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับ